สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแอริกะกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยแอริกะจะมารีวิวคอนแทคเลนส์นะคะ 5 สีแล้วก็ 5 ลุคด้วยกันนะคะ ให้ทุกคนได้ดูเนื่องจากมีน้องๆ และเพื่อนๆ หลายๆ คนถามแอริกะเข้ามาแอริกะใช้คอนแทคเลนส์ของอะไรแอริกะใช้คอนแทคเลนส์ของ KITTY KAWAII นะคะ แล้วใช้รุ่นอะไร จริงๆ แล้วแอริกะแบบใช้หลายรุ่นมาก เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ส่วนมากเนี่ยก็จะใช้เป็นสีน้ำตาล แล้วก็เทานะคะ ใช้ 2 สีนี้เป็นหลัก แล้วก็สีน้ำตาลก็จะดูอันที่มันออกธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็สามารถไปติดตามสั่งซื้อได้ในเว็บของ KITTY KAWAII Lens กันเลยนะคะ แต่นอกจากนี้ไม่พอในวันนี้แอริกะมีคอนแทคเลนส์มาแจกด้วยทั้งหมด 10 รางวัลด้วยกันนะคะ แต่เรายังไม่บอกตอนนี้เนี่ยทุกคนจะต้องตั้งใจดูเราไปก่อน เพราะว่าคำตอบของเกมในครั้งนี้เนี่ยอยู่ในคลิปนี้ ถ้าอยากรู้แล้วเนี่ยว่าจะเป็นอะไรยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ถึงช่วงเวลาที่แอริกาจะบอกกติกาในการร่วมสนุกชิงคอนแทคเลนส์ KITTY KAWAII นั่นก็คืออย่างแรกเลย ทุกคนจะต้องกดไลค์คลิปนี้ 2. กด Subscribe ช่องแอริกะ 3. ตอบคำถามนะคะว่าจากทั้งหมด 5 ลุคที่ได้ดูมากันนะคะ ชอบลุคไหนมากที่สุดใส่ชื่อคอนแทคเลนส์มาเลยนะ อันที่แอริกะใส่ในลุคนั้น และให้เหตุผลว่าเพราะอะไร ผู้โชคดีทั้งหมด 10 คนนะคะ ที่แอริกะเลือกเหตุผลแล้วก็ตอบคำถามได้โดนใจแอริกะมากที่สุดแอริกะก็จะทักไปนะคะ เพื่อสอบถามที่อยู่และจะส่งคอนแทคเลนส์ไปให้ฟรีถึงบ้านเลย ยังไงมาเล่นกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ถ้ายังไม่เคยกด และที่สำคัญที่สุดมาตอบคำถามกันเยอะๆนะ เราอยากแจกจริงๆ ยังไงติดตามกันด้วยนะเผื่อจะเป็นตัวเองที่ได้รางวัลไปและยังไงเราจะมาประกาศกันอีกทีสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย